เพราะนั้นพ่อก็มันเล่าบางแสนเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกช่องทางหนึ่ง
เออ
YouTube คนบ้านแพง Fc สาวน้อยครับ
โอ้ก็บอกก่อนนี่คือเว้าพื้นเขาเจ้าอยู่ เออ
นี่ละป้องกัน
แล้วมันจังจริงใจ
การเออ
เออ มันโอ้ย
<laughs> ตอนนี้อยู่แถวมีนบุรีครับ
อืม
รามคำแหงหนึ่งแปดเจ็ดทับหนึ่ง หลังเวที
ยังกับวัดบาง
เบื้องหลัง
บางเพลง
หน้าวัดปากเพลงใต้
บางเพลง
อ้าวบางเพลงใต้ ขอโทษนะครับ เอฟ ซี
โอ้ย
บางเพลงใต้ครับ บางเพลงใต้ นี่ครับ โอ้ยเห็นสีได้กิน
อืม
หอมห่วยห่วยอยู่
ว่าจะว่าจะพิมพ์หลังเวที
ไม่ต้องบอกครับว่าฝีมือผู้ใด
เฮ็ดหยังกิน หลังเวลา
นี่ครับ ป๋าอำนาจกินโชว์ครับ
อืม
สุดยอด คันผู้ใดมาเห็น โอ้ย กินหยังขึ้นมาหอมเนี่ยคือสิทักแบบผมนี่แหละครับ การันตีโดยผู้นี้ครับ
แซ่บ
พบกินหยังครับ
เจ้าเฮ็ดหยังนี่
แสบว่าแสบ
จุ่ม
จุ่ม
ตู้กินเนื้อปะ
โอ้ยเฮียแตกเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ไปกินของกับพอยุทธมาแล้ว อ้อมบักหอยกินแซ่บคักว่ะกับปลาแดกบอง
นี่ครับ
เออนี่ละอันเดียวกันนี่ละ
สุดยอดอีหลีครับ
อ้อมใส่ป่าเส้นอีปูนปะ
แม่น
อืม
นี่เขาไม่ให้ปุดแม่ปุดเอามาให้แซ่บ
แม่น ใส่
นี่ดิ
นี่ครับ
แซ่บคัก
การันตีนะครับ แสบบ่ครับแสบบ่ฝีมือป๋าอำนาจ
ฟังแต่เสียง ฟังแต่เสียงครับ
ฟังแต่เสียงอ่ะ <laughs> นี่ครับ จากเต็มกระมังครับ เนื้อเต็มกระมังเหลืออยู่แค่นี้แหละครับ
คนกินแซ่บนอนนุ่น
เนื้อสิบโล
เนื้อสิบโลวะท่าน
มักจะใบายสาม
มีมักตะบายสาม
มันได้กินมันกินเกิน
เมืองครับพี่น้อง
ใช้เวลามักโดนเติบอยู่
ใส่เวลาโดนเติบครับ
แต่ไม่ได้สูตรดิ
เอาเข้าปากบ่ต้อง
แม่น
บ่ต้องยำครับกลืนได้เลย
ยังยังหาแนวมักนะครับโดนบ่เลยครับมักข้าวเดียวครับพี่น้อง
กับบ่มีแขว
ยังยังหาแนวมักก็โดนครับ
นี่ครับ ผู้ใดก่อนนี่ครับ
นะ
ผู้ใดก่อนนี่ครับ
โอ้พ่อค้าปลาร้าปากแดงครับพี่น้อง
ปลาร้าปากแดง
อืมฝากช่องนี้นะครับพี่น้องเด้อ
อ่า ช่องยังครับช่องยัง
ช่องธานินกาแฟเสด็จเด้อครับพี่น้องเอ้า
นี่คันว่ามากินกาแฟกินยังครับ
ฮะกินปลาร้าครับ
กินปลาร้าปลาร้าปาก
ปลาร้าปากแดงครับ
ปากแดงครับ
ครับสั่งได้เด้อครับ
อ่ะ
ภาคตะวันออกผมเป็นตัวแทนจำได้ครับพี่น้อง
อ่าอยู่หม่องใดครับอยู่หม่องใด
อยู่บางแสนบ่อวินแมนเมดครับ
บางแสนบ่อวินระยอง
อืมแมนแมนครับ
แมนเมิด
เอ้าภาคตะวันออกมีสิบสี่จังหวัดก็แมนเมดละครับ
โอ้โห สุดยอดครับ เพื่อสนใจติดต่อพี่ท่านนี่ได้เลยครับ
ครับ เอามันหนามืดบ่เนี่ยหัวหน้า
อ่ะบ่มืดได้อละครับ
เขามีโบนัสบ่
เจ้
เห็นหัวเหลี่ยมมงๆนี่เลย
โอ้ยห่างเลยหัวลั่นหัวลั่นบ่ได้ย้อนกินปลาแดกปากแดงเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นด้วยกำเนิดครับ
เว่าทางนี้ได้ครับแต่ว่าอย่าอย่าไปเว่าฟังตรงข้าม
อืม ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าผมผมเว้าคืน
บ่กับบังปากก็อยู่ <laughs> บ่กับบังปากก็อยู่
อืมไอ้หนัก
เออ
ใส่ถือขมขม
นี่ครับ
หวานจ่วย
ขวดเบียร์
โอ้ยน้ำเดือดปุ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 ด
คนคนพกบีฮักแล้ว
บีขวดบีขวดเบียร์
แมนครับ
หวานจ่วยแบบมัน
ว้ายมันก็ฮักคนแล้ว
นี่ครับ กินฝีมือเจ้าของอ่ะบอกว่าแซ่บ
อืม ตีบ่ได้เด้
ตีบ่ได้ครับ ตีบ่ได้ก็อดกินแล้วครับ
เออ
ขันตีอดกินแน่นอน
เออ
เธอไม่มีน้ำกินเดินไปซื้อไป
เอ้าทำไมรีบไป ยังไม่หมดเลย
อิ่มแล้วเราอิ่มแล้ว
เบิร์ดขลัมสี่ทุ่ม
อืม
หืม
เบิร์ดขลัมสี่ทุ่ม
ถือคัก
จ้าเปียวอยู่อยู่อยู่รถเขาก็มีไป
เบิร์ดโยกันนับสี่ทุ่ม
เอามื้อนี้อยู่ไสก็เออหัวหน้า
พาน้ำ
ไปยินนั่ง
มื้อนี้เพิ่นเล่นอยู่ไสก็
บางเพงใต้ครับ
ซื้ออันนี้ที่แดง
วัดบางเพลงใต้แม่นบ่
วัดบางเพงใต้ เขตมีนบุรีครับ
ผู้ใดเต็มอยู่
ถนนรามคำแหงหนึ่งแปดเจ็ด ทับหนึ่ง
โอ้ยปักหมุดเป็นหกแปดพุ่นเนาะหัวหมากพุ่นเว้ย
หนึ่งแปดเจ็ดครับหนึ่งแปดเจ็ด
กดมาวัดบางเพลงใต้เท่านั้น
วัดบางเพงใต้
ไง
นี่เขาสิบอกให้เด้อ กันผู้ใดอยู่นี่แล้วก็ส่งปักหมุดไปให้จ้างเขามามาบ่ถือพวกนี้
อ้วนเอาน้ำไปเขาเดินเตาให้ เอาปะ อยู่แล้วไก่มี
ผู้ละซัดเข้าไปผู้ละ
ฮะ
วัดบางแก้วผู้ละ
โอ้โห คนละหมองเลยครับ
เอ้าแปดกิโลหาแล้ว
โอ้ย
เอาอาจารย์เพิ่นปักหมุดให้ข่อยเนาะดึกเข้าไปแม่นว่า
ผมจับ จี พี เอส มาครับ
อาจารย์ปักฟินหรือเจ้าไปผิด
สิบแปดสิบแปดนาที
โอ้ยเป็นคิ้วเหนือได้ปะ
อาจารย์อาจารย์ทินเราปัก
เอ้า
เป็นคิ้วเหนือได้ปะ
หมูก็ นั่นน่ะลาบไก่อะ
เราปักอยู่วัดบ่อุ่นใจแล้วย่างออกมาหน้าถนนพี่
ลาบไก่เอาไก่กู
นั่งครับนั่ง
โอ้ซุปบักัน
มาฮอดสี่โมงวนจนฮอดบ่ายสองเนาะอยู่กรุงเทพแม่
ฮะ
กินไหมล่ะเขาอ่ะ
บ่
นั่งนั่งนั่ง
ใกล้อยู่พร้อมแล้ว
บ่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 ใกล้ดอกเนื้อ
ผมก็บ่กินเนื้อได้ล่ะ
อืม
ฮะ
ผมก็บ่นั่ง ผมก็บ่กิน ผมนั่งซื่อๆ
กินน้ำหรอกเว้ยมีน้ำกินบ่
มีมีครับมีมีมีครับไปทั้งพี่ครับอย่าเสียงดังครับน้ำมีอยู่
มีมีมี
นี่อ้อมเห็นไหม
มื้ออนเจ้าไปเอาบัก คุ้งให้เขาเด้อ
อ้าวป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะ
เสียพี่
เดี๋ยวจะพาไปเอาอยู่ปทุมเนี่ย สวนใหญ่ก็นั่นอีก
เขาแบก ออกจากสวนเขาเสือกหลบเสือกใต้ ได้สองหน่วยให้เด็กหน่อย โอ
ป้าดตัว
ย
ไปห่อสวนได้สองหน่วย
มา บ่มามาเบิ่งเนี่ยผู้หนึ่งถือย่างสิบก็เที่ยว บ่คุ้งเอาไปเนี่ยไปขอแล้วไม่ได้เนี่ย
อืมชวนใส่แจงไม่แจง
ได้บักทั่วอีกกระมังหนึ่ง
โอ้บักหก บักหก พอออกละมั้ง
ขอยของก็มากเลยนี่
เตี้ย
โอ้หัวใจบ่ไหวกันเลยเว้ยคือสมมันจะแซ่บแต่ว่า
อ่าไปไป
เอาจากตอนนี้หั่นน่ะ
เดี๋ยวผมสิไปแล้วครับ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาย่างแล้ว ครับคลิปนี้แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ